ประกาศจากฮ่องเต้เมธารับสมัครขันทีดูแลลูกสาวเบนพริกไทย
เมื่อคืนนอนแตกเนื้อสาวดังปุ๋งปุ๋งปุ๋ง
อันนั้นไม่นางตด
นอนแตกเนื้อสาวดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยเพราะฉะนั้นข้าก็เลยต้องหาขันทีมาดูแลเธอ
ข้าไม่อยากได้ขันทีท่านพ่อข้าอยากได้ขันโตก
โอ้ถ้าขันโตกอย่างนี้รอพ่อแป๊บหนึ่งนะพ่อจะไปซื้อน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มพร้อมกับขันโตกติดมือ <laughs> เอาดีๆสิลูก
เบิกตัวขันที
It's a rapper
What up ฮ่องเต้
คือ เอ้าทำไมต้องทำอย่างนี้ เฮ้ยนี่เป็นการทักทายของเจ้าเหรอ อะไรนะ
เฮ้ยทำไมผู้หญิงรู้อ่ะ
ละลาบละล้วงใหญ่ละ ลาบละล้วง
เดี๋ยวอีกสักครู่มันจะมีกลิ่นหอมทำให้แม่นางเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายและสดชื่น
เออ อืม
ท่านเอากำยานยัดปากท่านเถอะประหารเลยท่านพ่อ
เฮ้ย มึงอยากหัวขาดเหรอ
ข้าน้อยสมควรอยู่
สมควรตาย
ชี้โตโตชี้นั่นต่อโปตะ
จากคืนนะคืนนะแค่
จากคืนนะใครจัด โชว์ให้ลูกกูดูก่อน ไอ้บัตร
ฉันมีโต๊ะไถไถมาประหาร
นี่จะประหาร
องค์หญิงใจคอเนาะ
วันๆก็นั่งสั่งฆ่าคนนู้นคนนี้
ขันทีคนไหนจะถูกเลือกวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มครึ่งห้ามพลาดรอลุ้นกัน